หานี่มันเป็นตัณหาละเอียด ต้องออกจากกามก่อน ตอนต้นเราติด พวกเราทั้งร้อยทั้งร้อยนี่ติดกามกันทั้งนั้น มีกามตัณหา และการที่เราจะออกจากกามตัณหาได้เราก็ต้องไปใช้ภวตัณหาแทน คือเปลี่ยนวิธีหาความสุขจากการใช้ร่างกายใช้ตาหูจมูกลิ้นกาย ไปใช้สติใช้สมาธิแทน พอเราไปใช้สติสมาธิเราก็เลยไปติด สมาธิต่อต่อ นี่พอเราเลิกกามตัณหาได้เราก็ต้องมาเลิกภวตัณหาหรือวิภวตัณหาอีกครั้งอีกอีกทอดหนึ่งถึงจะไปนิพพานได้ ภวตัณหาวิภวตัณหาก็เกิดจากการที่เราไปพึ่งรูปฌานอรูปฌาน เป็นเครื่องมือให้เราปล่อยวาง ปล่อยวางกามตัณหานั่นเอง เหมือนคนสมัยนี้ เวลาจะเลิกบุหรี่ก็เปลี่ยนไปเคี้ยวหมากฝรั่ง พอไปเคี้ยวหมากฝรั่งก็เราไปติดหมากฝรั่งอีก เลิกบุหรี่ได้แต่ไปติดหมากฝรั่ง ก็ต้องไปเลิกหมากฝรั่งอีกทีถึงจะ อันนี้ก็เหมือนกันคนที่จะเลิกกามตัณหาได้ก็ต้องอาศัยรูปฌานหรือว่ารูปฌาน พอได้รูปฌานหรืออรูปฌานก็ไปติดอรูปฌานรูปฌานอีกก็ต้องหยุดมันอีกต้องอย่าไปเข้ารูปฌานอย่าเข้าไปหาอรูปฌานอยู่ข้างนอกสมาธิแล้วใช้ปัญญาต่อสู้กับกิเลสตัณหาโมหะอวิชชา ที่ยังไม่ที่ยังจะมาคอยดึงให้เราไปหาความสุขจาก รูปฌานหรืออรูปฌานอยู่ โดยการสอนว่ารูปฌานอรูปฌานก็เป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เวลาไม่ได้เข้าไปก็จะทุกข์ แต่ถ้าเราเลิกได้ต่อไปเราก็จะไม่ทุกข์